ถึงแล้วค่ะ ก่อนที่จะเริ่มต้นด้วยอะไรอื่นๆ ก็ต้องแวะที่ร้านกาแฟก่อนค่ะ ร้านนี้ชื่อว่าร้านแคมเบอร์นะคะ เติมพลังด้วยกาแฟแล้วก็ขนมเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังขับรถไปที่ Mount Baker ค่ะ จุดประสงค์ในวันนี้ก็คือ hiking นะคะ ที่ที่เราจะไป hike ก็คือ Artist Point ค่ะ กับอีกที่หนึ่งน่าจะเป็น Table Mountain ค่ะ เดี๋ยวมาดูวิวไปพร้อมๆกันเลย ตอนนี้ถึงที่ Trailhead แล้วนะคะ เราเตรียมข้าวมาเราก็เลยขอกินข้าวก่อน ดูข้าวหน่อยโอ๊ย <laughs> ความเราไม่รู้ว่าแกกินเผ็ดหรือเปล่า เติมพลังกันก่อน ที่จะไปเดินนะคะ ให้ดูวิว งามมาก อัน
เขาบอกว่าชัน
อันที่เราไปคือ Artist Trail One Mile Loop
อันนี้วันใหม่ก็คือไปกลับไม่ค่อยชัน
อ๋อแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ Table Mountain
เออ อันนี้คือ Table Mountain แต่ว่าชัน
โอเค
บอกว่าชัน
ไปค่ะ
แล้วก็
กินอิ่มแล้วนะคะ ก็พร้อมเดิน trail แล้วค่ะ ไปกันเลย เย้ hike เสร็จแล้ว เป็นเวลาเท่าไหร่ <laughs> ต้องเช็คดูขอดูหน่อยนะ ทั้งหมดเกือบสามชั่วโมงสองชั่วโมงครึ่งสามไมล์ไปกลับ เก่งมาก เดี๋ยวลงให้ดูว่า อ๋อ นี่ไง เห็นสูงสูงอยู่ข้างบน เห็นไหม <laughs> เห็นปะ นั่นคือ ที่เราไปมาเมื่อกี้ ส่วนตรงนี้เรียกว่า Picture Lake นะคะ ก็ง่ายมาก ตรงนี้ขับรถมา จอดรถลงจากรถก็ได้วิวสวยแบบนี้เลยค่ะ อีกที่หนึ่งในเบลลิงตันนะคะ ที่สามารถมาเดินได้ก็ที่นี่เลยค่ะ เป็น Boulevard Park นะคะ ก็สามารถมาดูพระอาทิตย์ตกได้ ชิลมาก แล้วก็จาก Boulevard Park นะคะ ก็สามารถเดินมาถึงบอร์ดวอล์กได้ มันก็จะเป็นเหมือนสะพานที่อยู่ ริมทะเลเลย เช้าวันที่สองค่ะ ตื่นเช้ามาแล้วก็ต้องเริ่มต้นด้วยกาแฟ วันนี้เป็นวันเสาร์ค่ะที่ Bellingham มี Farmer Market
So this is raspberry, plain, and maple. They're Icelandic yogurt.
นี่นะคะ เป็นบาร์บีคิว combo ได้มาแล้ว เยอะมากทุกคน อันนี้ราคาเท่าไหร่อ่ะ
สิบห้าเหรียญ
สิบห้าเหรียญ แล้วก็เป็นซอส
ซอส completely unnecessary จริงๆเขามีซอสอย่างอื่นด้วย
บาร์บีคิว อ๋อ
ถ้าแกอยากไปเดินไปดู อันนี้คือซอสบาร์บีคิวธรรมดา
เออเออ
มันเขียนว่า completely unnecessary
Thank you. This is how do
อยู่ทางรถไฟ ฟาร์มอยู่ตรงนู้นค่ะ เดี๋ยวไปดูกัน ทุกคนดูคิว My God คิวยาวมาก วันนี้วันเสาร์ วันนี้วันเสาร์แล้วนี่คือคิว นี่คือคิว คนตอนนี้คือถึงแล้ว เดินมาแล้วแบบคิวยาวมาก คิวยาวจริงประมาณแบบยี่สิบคิวได้ ขอให้เขามี oyster เหลือให้เรากินนะ Please wait in line to be seated เฮ้ยแต่ว่าชิลมาก ดูค่ะ นี่ ตอนนี้ก็ได้โต๊ะนั่งแล้วนะคะ สั่งเรียบร้อย drink รอค่ะ แดดร้อนมาก แต่ว่าอากาศดี ได้มาแล้วค่ะ นี่คือ cauliflower แล้วก็ oyster ทั้งหมด
I've seen this many paragliders. Well, there's currently there's five more than different.
ดีอ่ะ มันไม่หมด happy มาก ถ้าใครมา Seattle ขับมาหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ มาที่นี่คือ ดีมากคุ้มมาก ร้านเปิดเที่ยงจนถึงสองคนจริงๆแล้วตรงเนี้ยคือลงไปได้แต่ว่าน้ำมันขึ้นแล้วว่ากินเสร็จแล้วน้ำขึ้นก็เลย อดเลย นั่นคือฟาร์ม ก็จบไปแล้วนะคะกับทริป สอง วัน หนึ่ง คืนที่ Bellingham กับ Mount Baker นะคะ ก็เป็นหนึ่งทริปสนุกสนุกที่ ไม่คิดว่า เฮ้ย ใกล้เมือง Seattle ขับรถไปแค่ชั่วโมงนิดๆสองชั่วโมงก็สามารถมีที่เที่ยว แล้วก็hiking แบบสวยๆ ง่ายๆแบบนี้ ก็คือถ้าใครมีเวลานะคะมา Seattle แล้วมีเวลาว่าง สอง วัน ก็สามารถไปทริปตามมิวได้เลยก็คือวันแรกไปถึงนะคะ ก็กินกาแฟนิดนึงในเมือง Bellingham ขับรถไปอีกหน่อย ไปที่ Mount Baker นะคะ ก็ hike แล้วก็ใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติ แล้วค่อยกลับมากินข้าวเย็นในเมือง Bellingham ค่ะ หรือว่าใครมีเวลาแค่วันเดียวก็สามารถขับรถจาก Seattle นะคะ ไปที่ในเมือง Bellingham explore เมืองน่ารักน่ารักนะคะ อาจจะไปแบบ Saturday Market เหมือนที่มิวไปมา แล้วก็ขากลับก็แวะที่ฟาร์ม oyster ค่ะทุกคน โอ้โห บอกได้เลยว่าคือสุดๆ มากสดจริงๆนะคะ ก็ขอให้ทุกคนเที่ยวกันให้สนุกนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ทริปหน้าค่ะ บ๊ายบาย